สี่สิบเอ็ด จังหวัดรับฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาติดตามรายงานสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ อีกทั้งในบางพื้นที่ดูเหมือนจะมีเมฆครึ้มลอยมาแต่กลับลอยข้ามหัวไปอย่างหน้าตาเฉยไม่ยอมตกในบริเวณพื้นที่ของเราเสียที ลักษณะเช่นนี้เนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย อีกทั้งอิทธิพลของกระแสลมที่พัดมาจากหลายทิศทางจึงทำให้กลุ่มเมฆฝนเคลื่อนตัวค่อนข้างไว แต่ก็ยังคงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด จังหวัด ซึ่งจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศพ่อแม่พี่น้องจะสังเกตเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังอ่อนแต่ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมในบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกและภาคใต้ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน ตาก เพชรบูรณ์ และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ส สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส จากสภาพอากาศดังกล่าวขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยนะคะนอกจากนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนื่องจากในขณะที่ฝนตกจะทำให้ถนนลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารที่เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ